สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้กะมาเบิ่งพริกเนาะมาตามติดชีวิตพริกเนาะจ้ะ กะติดตามเบิ่งเนาะว่า พริกที่ใส่ปุ๋ยมื้อประมาณสิบสามมื้อที่แล้วเนาะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วเนาะจ้ะ สำหรับพริกอันนี้ที่ว่าตอนนั้นเราลงไปตอนได้สิบมื้อแล้วก็ใส่ปุ่ยสูตรสิบห้า สิบห้าไปเนาะจ้ะ กะผ่านมาแล้วสิบสามวันเนาะมาเบิ่งเนาะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ตอนสิบมื้อเนาะจ้ะเพิ่นกะอายุได้ มื้อนั้นวันที่หยังเนาะแต่นับได้ สิบสามมื้อเนาะจ้ะหลังจากที่เรา ให้ปุ่ยสูตรเสมอไปเนาะจ้ะสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนาะจ้ะหลังจากสิบวันเนาะนี่เนาะจ้ะ ก็คือพริกอายุ ยี่สิบสามมื้อเนาะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กะ เริ่มมีดอกแล้วแต่ กะบ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้ะก็ถือว่างามอยู่เนาะยี่สิบสามวันเพราะว่าช่วงนี้อายุไออายุพริกยี่สิบสามวันกะ จริงเนาะแต่แต่ว่าพายุเข้าเนาะตั้งแต่ อันนี้ปลูกวันที่ยี่สิบแปดสิงหาเนาะจ้ะปลายเดือนสิงหาช่วงนั้นกะ จะเป็นพายุยางิเนาะจ้ะยางิผ่านไปกะ ลองมรสุม กะผ่านมาเนาะก็ตกตลอดเนาะจ้ะล่าสุดนี้ได้ยินเป็นพายุอีหยังก็จะเข้านครพนมเนาะจ้ะซูลิกเนาะจ้ะชื่อพายุเพิ่น กะพริกเฮากะถึกฝนตลอดบ่ค่อยถึกแดดเนาะจ้ะ ก็จะถึกฝนอยู่เกือบเป็นเดือนเลยเนาะจ้ะ แต่อันนี้พริกอายุยี่สิบสามวันเนาะนี่ เงาเพิ่นกะถือฝนตลอดเนาะก็จะโยกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งเงามันนี้รวมรวม มันก็บ่ได้เป็นอย่างแค่ว่าดินมันหลวมเนาะจ้ะ กะตั้งให้มันตกนิดนึงกะ กดกดไว้แค่นี้ก็น่าจะได้แต่ก็ยัง บ่ถึงกับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าฝนก็ยังตกเนาะตอนนี้ก็ยังรินอยู่เนาะจ้ะ รู้สึกว่าพายุซูลิกกำลังเข้ามาเนาะ ถ้าว่าบ่มี ฝนหรือว่าพายุหลายเนี่ยพริกก็จะงามกว่านี้เนาะจ้ะแต่ก็อายุยี่สิบสามวันก็โอเคเนาะหลังจากที่เฮา ให้ปุ่ยสูตรเสมอไปเนาะแล้วก็มาเฮ็ดสาวมัน แล้วมันก็แตกกิ่งอีกเนาะจ้ะอันนี้สำหรับ กิ่งมันเนาะจ้ะนี่ก็คือเฮาเฮ็ด สาวไปแล้วเนาะถ้ามันแตกเพราะว่าตอนที่เฮาให้ปุ๋ยไปเนาะจ้ะ มันก็จะแตกตามนี้เฮาก็ลูบทิมเนาะเพื่อให้มันขึ้นข้างบนเนาะ อายุเก็บเกี่ยวเพิ่นก็จะยาวนานเนาะจ้ะนี่ ก็เฮ็ดหลายรอบก็ยังแตกอยู่เนาะจ้ะนี่ เริ่มมีดอกแล้วเนาะจ้ะโอ้นี่เป็นบัง <laughs> เริ่มมีดอกแล้วเนาะเนี่ย ก็จะมีดอกแล้วสำหรับพริกยี่สิบสามวันเนาะ อันนี้ก็ เฮ็ดสาวไปก็แตกเรื่อยๆเนาะ แต่ละ เฮ็ดสาวไปก็ หลายรอบแล้วสองรอบเนาะนี่ก็แตกขึ้นมากะ มีดอกคือกันเนาะจะยี่สิบ สามวันเนาะยี่สิบสามวันก็มีดอกติดดอกเกือบทุกต้นแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็ติดคือกันเนาะจ้ะนี่ เดี๋ยวจะเบิ่งชิบนี่ มีดอกไหนอะ มีดอกเกือบทุกต้นเนาะจ้ะหลังจากให้ปุ่ยสูตรเสมอไปแล้ว แต่พอเพิ่นอายุครบสามสิบวันเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งเนาะจ้ะติดตามไว้เด้อจ้าเดี๋ยวเราจะใส่ปุ่ยสูตรใดสำหรับพริกอายุสามสิบวันเนาะ อันนี้พริก ยี่สิบสามมื้อเนาะจ้ะหลังจากใส่ปุ่ยสูตรเสมอ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ฝนตกเนาะฝนตกตลอดเนาะจ้ะ ตั้งแต่ปลูกกะ ยางิเนาะแล้วก็ล่องมรสุม แล้วก็สุริกบ่ล่าสุดมื้อนี้ก็ยังลิ่นอยู่เนาะจ้ะ นี่ สำหรับ พริกอายุยี่สิบสามวันเฮ็ดสาวไปแล้วเนาะ กะ แตกอีก กะเด็ดทิมอีกเนาะจ้ะ เพื่อให้มันขึ้นข้างบนเนาะ อยู่ส่วนบ่เด็ดยอดเด้อจ้ะเพราะว่าบ่อยากได้สูงผมเนาะ อยากให้แข้งขามันโล่งแบบนี้นะจ๊ะ กะ มันก็เป็นวิธีป้องกัน แมลงกับโรคใดนะจ๊ะแล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวก็ยาวนาน นี่อันนี้มัน ดินหลวมนะจ๊ะ สำหรับ อันนี้ ก็ ดินหลวมเนาะจ๊ะเฮากับกดให้มันแน่นๆไว้เนาะ สำหรับ ฝนมาเนาะจ๊ะ ก็ปิดให้มัน เนาะนี่ พริกอายุยี่สิบสามวันเนาะจ้ะ หรือว่าจะไปเบิ่งสวนข้างบนวะ สวนข้างบนกับ ยี่สิบสามบวกอีก ห้าวันเป็นเท่าไหร่เนาะจ้ะเดี๋ยว ไปเบิ่งสวนข้างบนเนาะ ก็น่าจะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามื้อเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งจ้า มองนี้เนาะจ้ะอันนี้จะเป็น มองสวนทุเรียนเนาะ นี่เนาะจ้ะเดี๋ยวอันนี้เรา ลองเดี๋ยวมาลองเบิ่งไปนำกันเนาะจ้ะอันนี้สำหรับ พริกยี่สิบสามวันเนาะอันนี้จะเฮ็ดสาวเนาะจ้ะ จะเฮ็ดสาว เป็นดอกแล้วเนาะจ้ะแล้วก็ตัวนี้จะเด็ดยอดเนาะ ก็ทดลองเบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้ <laughs> ยาขึ้นเนาะอันนี้เราเด็ดยอดเนาะเดี๋ยวเบิ่งนี่ยอดมัน ยอดที่เราเด็ดเนาะแล้วมันก็ แตกเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าส่วนนี้ต้นนี้เรามันแตกแบบนี้เราเอาออกเนาะแต่ต้นนี้เราเด็ดยอด ลองเบิ่งว่าเพิ่นจะเป็นอะไรเนาะ แต่ว่าที่เคยผ่านมาก็คือสู้ต้นนี้บ่ได้เนาะมันจะขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่แล้วติดตามเบิ่งนำกันเนาะจ้ะมองนี่เลยเนาะจ้ะมองต้นทุเรียนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนข้างบนเนาะพริกอายุ เกือบเดือนเนาะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมื้อ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้าว่ามันจะงามส่ำใด ว่าพริกเกือบเดือนแล้วมันสิส่ำใดเนาะจ้ะสำหรับพริกเกือบเดือน มันจะเป็นหน่วยหรือยังเนาะหลังจากให้ปุ๋ยไปแล้ว สูตรเสมอเนาะสิบห้า สิบห้า สิบห้าเดี๋ยวอีกครบเดือนก็จะเปลี่ยนเนาะจ้ะนี่สำหรับพริกเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งโซนทางนั้นที่เฮาปลูกก่อนคือเก่านะจ๊ะเดี๋ยวไปเบิ่งจะเป็นพริกที่ปลูกก่อนครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะจ้ะก็ประมาณสามสิบ สามสิบห้ามื้อนี่แหละเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาปลูกไปเองเนาะปลูกไปเรื่อยๆเนาะก็สำหรับพริกที่เฮาปลูกไปกะห้างจะปลูกก่อนไอ้สวนหลุมเนาะสวนที่มีมักทุเรียนเนาะจ้ะก็จะปลูกแถวนี้ก่อนเนาะก็ห่างกันอยู่ประมาณสิบมื้อเนาะอยู่สวนหลุมกะอยู่สวนมองที่มีทุเรียนกะยี่สิบสามวันเนาะอันนี้ก็น่าจะถึงสามสิบสามหรือสามสิบห้าวันนะจ๊ะเพราะว่าเราก็จะปลูกไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราปลูกไปเท่าละสามร่องนะจ๊ะนี่คือสามร่องแรกเนาะสามร่องแรกก็จะงามยับยับไปหันกะจะลดหลั่นกันไปเนาะห่างกันมื้อละมื้อสองมื้อนะจ๊ะแต่อันนี้เขาปลูกก่อนเนาะอายุสามสิบสามหรือสามสิบห้าวันเนาะบางต้นก็เป็นมากแล้วเนาะแต่บางต้นก็ยังต้นนี้ก็กำลังเริ่มเนาะนี่กำลังเป็นหมากไอ้กำลังเป็นอันนี้ดอกเนาะแต่ว่าเฮาแต่งสาวไปหลายรอบแล้วเนาะจ้ะแต่ก็มันก็ยังแตกขึ้นมาอีกเนาะจ้ะนี่นี่สำหรับต้นนี้ก็เป็นหน่วยแล้วเนาะจ้ะขนาดตัวนี้เบี้ยมันงามเนาะเบี้ยมันงามก็เป็นก่อนเนาะจ้ะสำหรับสามสิบห้าวันก็เป็นแล้วนี่สามสิบห้าวันเป็นเป็นลูกแล้วเนาะแล้วก็ดอกก็เต็มเนาะจ้ะสำหรับดอกนี่เต็มเลยเนาะก็ถือว่าติดดอกติดผลหลายเนาะจ้ะสำหรับต้นนี้แต่ขาดบ่ได้ก็คือเชื้อรานะจ๊ะนี่คือเชื้อราแต่ก็บ่เป็นปัญหานะจ๊ะสำหรับเชื้อราเพราะว่าเราปล่อยไตรโคเดอร์มามาเรื่อยๆแล้วก็ฝนตกเนาะจ๊ะเราควบคุมบ่ได้ก็คือฝนเนาะตั้งแต่ปลูกเพิ่นมาบ่ขาดฝนเลยเนาะจ๊ะพายุยางิแล้วก็ร่องมรสุมแล้วก็ตามด้วยซูริกเนาะบ่ทันได้มีแดดเนาะจ๊ะถ้ามีแดดเต็มๆก็คือน่าจะงามเร็วกว่านี้เนาะจ๊ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่มีแดดไว้ปรุงอาหารเพิ่นเนาะจ๊ะแต่ก็ยังงามส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะลาส่ำนี้บ่เป็นปัญหาสำหรับเฮาเนาะเฮาปล่อยเชื้อราไตรโคเดอร์มามาทุกเจ็ดวันเนาะจ๊ะแล้วก็มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นดอกหลายอยู่เนาะจ๊ะสำหรับพริกไอ้ขี้หนูขาวเนาะจ๊ะอายุสามสิบห้าวันตีๆไปสามสิบห้ามื้อเนาะจ๊ะแต่ว่าปีนี้บ่งามเพราะว่าฝนตกดุเนาะแล้วก็เฮาบ่ได้ฉีดยาก็เกิดไร่ได้เนาะต้นนั้นเป็นไร่เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะ นี่ต้นนี้คือไรแดงเนาะจ้ะ ตั้งแต่ปลูกพริกมายังบ่ได้ฉีดยาไล่เนาะจ้ะสวนนี้เนาะ เฮาฉีดแต่สวนหลุมที่เป็นซุปเปอร์ฮอตลูกผสมเนาะจ้ะที่ปลูกก่อนตัวนี้อีกเนาะ เนี่ย เดี๋ยวก็ จะเอายามาฉีดเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาจะฉีดยาตัวใดเนาะจ้ะลองติดตามเบิ่งเนาะติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเนาะเราจะมารักษาตัวนี้เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ พอสำนี้ไว้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามไว้เด้อจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะ รักษา ไรแดงเนาะจ้ะเบิ่งในยอดว่ามันจะหายบ่ จ้าสวัสดีจ้า